ปิดบัญชีกำไรสุทธิเข้ากำไรสะสมค่ะ เป็นรายการย่อยที่ 6 นะคะ ของรายการปิดบัญชีค่ะ ตัวนี้นะคะ รายการที่ 6 ปิดบัญชีกำไรขาดทุนสุทธิเข้าบัญชีกำไรขาดทุนสะสมค่ะ เราจะมาที่โปรแกรมกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในหน้าจอรายวันอยู่แล้วนะคะ เราจะกดปุ่ม F3 เพื่อเพิ่มเลยค่ะ เราจะเลือกลงรายวันหรือ voucher นะคะ เมื่อเราเข้ามาในหน้านี้แล้วนะคะ เราจะเปลี่ยนแค่วันที่ค่ะ วันที่จะเป็น 31/01/58 ค่ะ โปรแกรมจะถามว่าวันนี้จะเป็นวันที่ปิดบัญชีแล้ว สามารถลงบัญชีได้ประเภทเดียวก็คือ Type C เป็นรายการปิดบัญชีกดโอเคค่ะ ระบบจะถามอีกว่าต้องการปิดบัญชีงวดถึงเดือน 01/2558 ซึ่งถูกต้องแล้วกดโอเคค่ะ ระบบจะถามว่าให้เครื่องช่วยสรุปยอดลงบัญชีอะไรบ้าง ตัวนี้นะคะเราจะเลือกตัวเลือกด้านล่างสุดก็คือต้องการลงรายการเองค่ะ เราจะลงมาที่หัว voucher หรือรายละเอียดนะคะ ตัวนี้เราจะเขียนว่าปิดกำไรสะสม ปิดกำไรสุทธิเข้ากำไรสะสมนะคะ ลงมาที่คอลัมน์ด้านล่างนะคะ เนื่องจากบัญชีของเราเป็นกำไรสุทธินะคะ บัญชีแรกที่เราจะเดบิตก็คือบัญชีกำไรสะสมค่ะ โทษนะคะ เดบิตบัญชีกำไรสุทธิค่ะ เลือกเป็นบัญชีกำไรสุทธิประจำปี ซึ่งมีรหัส 31002 ค่ะ ลงมาที่ด้านล่างนะคะ จะเลือกเป็นกำไรสะสมค่ะ ซึ่งมีรหัส 310003 นะคะ ตัวนี้นะคะจำนวนเงินด้านเดบิตเราจะใส่จากรายการหัวข้อย่อยวันที่ 5 นะคะ ซึ่งได้ตัวเลขมาอยู่ที่ 13,482.74 ค่ะ ส่วนด้านเครดิตนะคะ เราจะกด F2 สมดุลเพื่อให้โปรแกรมทำการดึงตัวเลขให้เท่ากันค่ะ จากนั้นกด F2 เพื่อบันทึก กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ
ไปให้ถูกด้วย
โปรแกรมจะถามว่าให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้กด Yes ค่ะ จากนั้นโปรแกรมจะเคลียร์หน้าจอเพื่อให้เราบันทึกรายการต่อไปนะคะ แต่เราจะไม่บันทึกแล้ว เราจะกด Escape เพื่อออกค่ะ เป็นการ ตอนนี้เราก็จะบันทึกรายการค้าเสร็จแล้วนะคะ บัญชีลงรายวันเสร็จเรียบร้อยกด Escape เพื่อออกได้เลยค่ะ
แก้แค้น หนาว